สวัสดีค่ะห้าหกเจ็ด
ไป
สวัสดี
สวัสดี
หนึ่งสองสาม
สอง สาม
สวัสดี
ค่ะ
พวกเรา
ทีมบี
ส
สวัสดี
ค่ะ
พวก
เราทีมบี
ทีมบี
ไม่เป็นไรค่ะถือว่าผ่านแล้วกัน วันนี้นะคะเป็นวันแรกที่พวกเราจะซ้อมเต้น Dance Performance กันค่ะ
ใช่ mission สองแล้ว เย
ใช่
้
mission แรกโหดมาก
รู้สึกไงกันบ้างคะทุกคน
กับ mission สองเหรอ
ใช่กับ mission นี้
Oh my โอเค รู้สึกตื่นเต้นและกดดันมากค่ะ เพราะว่าเราไม่ใช่สายเต้นเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าจะพยายามเต็มที่ค่ะ
ส่วนทีมนะคะ ขอแค่ผ่านก็ได้เพราะว่าตอนนี้หลังค่อนข้างที่จะดังกรอบนิดนึง
อ่ะพี่หมวยเขาว่าไง
ก็ ไม่รู้จะพูดอะไร
ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะว่าเราก็แบบว่าเพิ่งได้แบบว่าแยกเป็นกลุ่มกันครั้งแรกเนาะ
เออใช่ใช่ใช่
เพราะว่าตอนแรกเราจะรวมกันสิบเอ็ดคนค่ะนี่ก็ได้แยกสองเป็นกลุ่มก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ วันนี้คนไม่ครบเนาะขาดพลอยคนนึง
ใช่
ตอนนี้เดี๋ยวเอาลูกทีมความมาแปะ
ใช่
ปั๊บ ทีมบ่อย
ติดภารกิจ
ตื่นเต้นมากค่ะว่าแบบเฮ้ย mission สองเริ่มละ อยากเห็นละ skip ไปวันแบบ perform เลย
เฮ้ ย
อยากเห็นภาพรวมแล้วว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแบบ
จริง
อืม
ถูกถูกถูก
เพราะว่าเพลงก็ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์
จริง ตอนเปิดมาเพลงอะไร
ก็รอดูนะคะว่าพอผสมยำรวมกันเป็นยำรวมนี้มันจะเป็นยังไงอะ
ทำได้
สวัสดีค่ะ พวกเราก็เป็นทีม A นะคะ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้มาซ้อม mission สองนะคะ เป็น dance performance นะคะอ่ะให้ทุกคนพูดความรู้สึกของตัวเองกันก่อนว่ารู้สึกไงกันบ้าง เริ่มที่พี่แบงค์ค่ะ
ก็เริ่มเลย รู้สึกตื่นเต้นมากนะคะ mission แรกจบไปแล้วก็ช็อก
อืม
cinema กันทุกคน <laughs> mission ที่สองก็หวังว่าพวกเราทุกคนจะทำได้ออกมา ดีที่สุดสำหรับสำหรับอะไรวะ สำหรับเรา โอเค โอเคที่สำหรับเรา
ก็ mission แรกก็จบไปแล้ว อย่างที่พี่พี่แบมพูดก็ mission ที่สองคิดว่าเรา น่าจะทำกันเต็มที่ทุกคนก็จะเต็มที่กับ mission นี้ให้มากที่สุดแล้วก็จะทำออกมาให้ดีที่สุดนะคะ
mission นี้มีความแบบตื่นเต้นกว่าเดิม
อืม
มากๆ เพราะว่าแบบว่าเออเราแบบว่าอ่อนเต้นไงเราก็เลยแบบว่าตื่นเต้นกับ mission นี้แบบมากๆเออ ก็แต่ก็คิดว่าเราจะ
รู้จัก
เราจะผ่านมันไปได้ ทีมเราจะจึ้งทีมเราจะจึ้ง
ถูกต้อง
ค่ะก็พี่ๆพูดไปหมดแล้วหนูพูดอะไรดีล่ะ mission สองนะก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
หนูหวังว่า mission นี้มันจะอุอุอะอะคือมันตัวอีก
โอเค
ก็เป็นว่าพวกเราทุกคนแล้วก็ทั้งทีม B ด้วยเนาะทีม A ทีม B เชื่อว่าทุกคนแบบตั้งใจกับการทำทุกๆ mission ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
เจอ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  หนึ่งและสองและสามและสี่และ หกเจ็ดแปดเจอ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  เจอเจอ ห้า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 หันหลังก่อน แล้วก็เอาขาขวา อ่าพร้อมกับมือซ้าย ห้าหกตึงตึงตึงไปแล้วหนึ่งสองสามสี่ มือให้ตรงเลยให้ได้หนึ่งและสองและสามขึ้นเลยจะไม่ค่อยๆขึ้นจะเป็นแบบหนึ่งและสองและสามและสี่และ
Take control of it, take all of it, get all of it. Say you want it, now you want it. I know what you like, I know what you like. I love how you take care of me. That good, good, always there for me. All I want, you got all I need. Loving on your body, yeah.
ว่าหลังซ้อมเสร็จรู้สึกยังไงบ้างคะ
สุดสะใจมาก แบบว่า ได้เต้นจริงๆอ่ะโอ้โหท่าแบบท่าดีมาก
ท่า
ท่าสวยมาก
สุด
รู้สึกเหนื่อยสุดๆไปเลย
ทุกคนแบบเต็มที่มากเลยเนาะ
ถูกต้องค่ะ
เรามีเวลาซ้อมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าเราก็อาจจะเต็มที่มาก
ค่อนข้าง challenge มาก
สุด
แล้วก็แบบรู้สึกว่าทุกคนอ่ะ จากที่แบบวันนี้เราซ้อมวันแรกเนาะรู้สึกว่าแบบทุกคนดูตั้งใจ แล้วก็แบบพยายามแบบเฮ้ยเก็บ detail กันเนาะช่วยกัน ก็รู้สึกว่าแบบได้เรียนรู้ความเป็นทีมมากขึ้นหกคนนี้เนาะ
เห็นไหมว่า
A A A ถึงแม้เราจะอาจจะตั้งไม่ทันกันหรอก แล้วก็วันนี้ day หนึ่งจบแล้วพรุ่งนี้ติดตาม day สองด้วยนะคะ
เจอกันใหม่ค่ะ
ทุกคนก็จะเห็นความแตกต่างระหว่างก่อนและก็หลังนะคะ
จะเริ่มเงียบละเริ่มเงียบ เหนื่อย
ความรู้สึกทุกคนเป็นไงบ้างหลังซ้อมวันแรก
ตอนแรกก็แบบ เออเต้นน่าจะแบบ feel แบบ ได้ไม่ทำได้ พอซ้อมไปสักพักแปลกๆละ แปลกๆละ
เออขึ้นมา
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาซ้อมกันอีกรอบค่ะ
ท่าแบบ นี้เลย
แต่ท่าสวยมาก ท่าเลิศมาก
ไม่ยากไม่ยากทำได้
Fighting
หนึ่งสองสาม
อ้าว
ลงหรือขึ้น
ลง
หนึ่งสองสาม
เหนื่อยมาเจอกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบาย
รู้สึกไงบ้างวันนี้วันที่สามในการซ้อม
เครียดค่ะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้หนูยังคิดท่าแบบว่ายังไม่ได้ smooth มากแล้วมันแบบว่าแอบล้น แล้วก็บางทีก็รู้สึกว่ามันก็ขาดก็เลยแบบว่าแอบกังวลนิดนึงว่าตัวเองจะทำได้ดีหรือเปล่า แอบไม่มั่นใจนิดนึง
กดดันมากๆนิดนึงตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีเวลาซ้อม mission นี้กันน้อยมาก ก็เลยแอบมีนัดเพิ่มกันเพื่อแบบอย่างน้อยก็ไม่กดดันมากเท่าที่ควรแต่ก็สนุกดีค่ะเป็นความกดดันที่สนุก ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็กังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับแบบว่าท่าอะไรอย่างนี้เพราะเรามี prop เพิ่มก็เลยแบบมีปรับเปลี่ยนท่านิดหน่อย
ก็อยากถึงวัน perform ละ เพราะว่าอยากเห็นโชว์ของอีกทีมหนึ่งแล้วก็อยากเห็นโชว์ของทีมตัวเองด้วยว่าแบบมันจะออกมาแบบเลิศขนาดไหน
รู้สึกกดดันค่ะ แล้วก็ เครียดมากๆ <laughs> เพราะว่ายังมีบางท่าที่แบบว่าจำไม่ได้แล้วเราก็แบบว่ายังแบบจับจังหวะไม่ทันอะไรแบบเนี้ยใช่
จริงๆแอบกดดันหน่อยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าลายเต้นตัวเองแบบว่า ไม่ได้มีความเป็นผู้หญิงเลยออกแนวแมนๆหน่อยแล้วก็ เออ เวลาซ้อมมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบเราต้องรีบ active ตัวเองในเวลาที่มันนิดเดียวด้วย ก็หวังว่าที่จะทำได้ดีค่ะ
สนุกเหมือนทุกครั้งที่ได้ซ้อม แล้วก็วันนี้ก็เริ่มลงบล็อกแล้วก็กังวลนิดหน่อยค่ะว่าจะเดินบล็อกผิด เพราะว่าแบบลงแล้วเราก็ซ้อมกันเลยแบบ run เลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตอนนี้ที่รู้สึกแบบว่ากดดันคืออยากทำให้มันดูมีอะไรขึ้นค่ะจากจากเดิมที่แบบว่ามี choreograph มาแล้วส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็หนูกับทีมก็คุยกันว่าแบบเราจะ add ส่วนไหนเพิ่มให้มันดูมีอะไรมากขึ้นได้บ้าง เพราะว่า mission นี้ก็ทุกคนค่อนข้างเต็มที่เพราะมันเป็น mission เต้นที่แบบทุกคนสามารถเต้นได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่าค่อนข้างพยายามจะทำให้มันดูมีอะไรมากขึ้น
รู้สึกกังวลนิดนึงค่ะ เพราะว่า รู้สึกยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่แต่ว่าอยากให้ทุกคนแบบสู้ๆรวมถึงเต็งด้วยเพราะว่าวันที่สองอะไม่ได้มาซ้อมเนาะแล้วก็มีนิดหน่อยที่แบบปรับกันเพื่อให้โชว์มันดีขึ้นแล้วเราก็ประชุมกันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าวันนี้ก็คือแบบเพิ่งมาเริ่มประกอบ ก็คิดว่า สู้ๆค่ะ
ด้วยความที่ mission เนี่ยมันเป็นอ่าเป็นคะแนนรวมเนาะที่ไม่ใช่เป็นคะแนนเดี่ยวเป็นคะแนนรวมทั้งแบบทั้งทีมอะไรเงี้ยอยากฝากบอกเพื่อนๆทั้งสี่คนยังไงบ้าง
ก็ สู้ๆนะคะ ไม่ต้องกดดันตัวเองก็ทำตั้งใจแบบที่พี่ตั้งใจนั่นแหละ แล้วก็แบบว่าไม่ต้องไปคาดหวังว่าเฮ้ยเราจะถ่วงเราจะต้องทำให้ดีเดี๋ยวเพื่อนไม่ เอาที่พี่แบบว่ามีความสุขดีกว่าเออค่อยๆไปด้วยกันอย่างนี้ดีกว่า
อยากบอกกับเพื่อนว่าก็ เราจะทำให้เต็มที่นะ <laughs> เราจะทำให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยใช่ก็สู้ๆไปด้วยกันนะคะอีกสี่คน
ขอบคุณที่ทุกคนช่วยกันคิดจนผลงานมันออกมาดีค่ะ
ก็รู้สึกว่าทุกคนเต็มที่มากๆ ใส่ใจกับงานมากๆเลยกับผลงานที่เรากำลังจะทำก็ขอให้ทุกคนสู้ๆแล้วก็ทุกคนทำได้ดีอยู่แล้ว ขอให้ทุกคนแบบว่าทำออกมาได้อย่างที่ตัวเองคิดค่ะ
ทำให้เต็มที่แล้วก็เรา support กันและกันอยู่เสมอ เรามีการแบบว่าคุยกันหลังบ้านค่อนข้างบ่อยอะไรเงี้ยค่ะ เรื่องชุดเรื่องหน้าผมอะไรเงี้ย คือเราจะคุยกันตลอด แล้วก็จะมีส่วนรวมจิตใจเป็นพี่แบม พี่แบมก็จะแบบว่าคอยแบบเออเด็ก ๆ เอายังไงดีนู่นนี่นั่นคอยแบบว่ามีไอเดียอะไรก็จะแบบโยนโยนๆกันมาในกลุ่ม แล้วน้องๆทุกคนก็แบบว่าให้ความร่วมมือกันได้ดีมาก แบบว่า support กันและกันแบบไปเรื่อยๆ ก็เลยคิดว่า ไม่รู้แต่ส่วนตัวหนูคิดว่าผลจะออกมาเป็นไงแบบ มันไม่สำคัญเท่าระหว่างทางที่เราแบบว่า ได้เหมือนแบบมีปฏิสัมพันธ์กับทุกคนมากขึ้น ตอนที่ได้ทำ mission ด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆรู้สึกว่าทุกคนอะเต็มที่แล้วก็แบบตั้งใจอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่า ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีหรือว่าผลลัพธ์มันจะออกมายังไงเงี้ยเราอะโอเคแล้วแบบคือเหมือนมันเป็นการร่วมงานกันช่วยกันแบบเป็นทีมจริงๆครั้งแรกอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าแบบทุกคนก็มาจากอาจจะมีบางคนเต้นอ่อนบ้างแข็งบ้างอะไรเงี้ยมาอยู่ด้วยกันมันก็เลยค่อนข้างยากแต่ว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราแบบตั้งใจแล้วก็เหมือนแบบขยันซ้อมแล้วก็ช่วยกันอะน่าจะแบบออกมาได้ดีค่ะก็ไม่ได้คิดถึงผลคะแนนอะไรใดๆ
I'll be the freak, be the freak, be the freak, be the freak that you need. Whoa, no, I won't tell nobody, I won't tell nobody how you freak my body. Freaky, freaky, how you freak me. Freaky, freaky, how you freak me. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Freaky, you freaky, you freaky. I'll be the freak, be the freak, be the freak, be the freak that you need. Whoa, no, I won't tell nobody, I won't tell nobody how you freak my body. Freaky, freaky, how you freak me. Freaky, freaky, how you freak me.